มีบางคนคิดว่าการอธิษฐานนั้นเป็นเพียงแค่จิตปรุงแต่งเท่านั้น แต่ผมเชื่อว่าโลกนี้มีพระเจ้าที่แท้จริงสถิตอยู่ พระองค์นั้นยินดีที่จะรับฟังการอธิษฐานของพวกเรา ให้ผมได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตจริงของบุคคลท่านหนึ่งให้คุณฟัง มีชาวอเมริกันท่านหนึ่งนามว่าพอลิน ฮามิลตัน เธอได้ทำงานรับใช้พระเจ้าโดยการเผยแพร่ข่าวประเสริฐในวิทยาลัยแห่งหนึ่งในไต้หวัน ทุกคนต่างเรียกเธอว่าคุณยายฮั่น มีวันหนึ่ง โจรได้ขึ้นบ้านของคุณยายฮั่น เงินถูกขโมยไปจนหมด หลายวันผ่านไป ไม่มีเหลือแม้แต่อาหารจะให้กิน
คุณยายฮั่นคะ วันนี้เราไม่มีอาหารจะกินแล้ว เราจะทำยังไงดีนะคะ
ยังไม่8:30เลย เธอก็ทำเหมือนทุกวันตามปกตินั่นแหละ จัดเตรียมช้อนส้อมบนโต๊ะให้เรียบร้อย พระเจ้า จริงๆแล้วข้าพระองค์จะทานอาหารเช้าหรือไม่นั้น มันไม่ได้สำคัญอะไรเลย แต่ลูกน้องของข้าพระองค์ไม่เชื่อว่าพระองค์มีอยู่จริง หากเป็นไปได้ว่าข้าพระองค์จะทูลขออาหารสำหรับเช้าวันนี้ ให้ลูกน้องของข้าพระองค์ได้รู้ว่าพระเจ้านั้นมีอยู่จริง เอ๊ะ ใครกันมาแต่เช้าเลย
คุณยายฮั่น ผมทราบมาว่าคุณยายชอบกินหมั่นโถว เช้านี้ผมเลยทำมาเยอะเป็นพิเศษเพื่อแบ่งให้คุณยายครับ
ยังอุ่นๆอยู่เลย ขอบคุณนะคะคุณลี เรามีอาหารเช้ากินแล้ว
ไก่ที่หนูเลี้ยงไว้ออกไข่พอดี เลยแบ่งมาให้คุณยายนะคะ
ไข่ไก่เยอะขนาดนี้ ขอบคุณมากๆนะคะอาหวัง
ตอนนี้เรามีไข่ไก่กับขนมปังแล้ว แต่ปกติคุณจะต้องมีผลไม้กับกาแฟด้วยนี่คะ
คุณยายฮั่นครับ มะละกอที่บ้านผมปลูกเอง คุณพ่อบอกให้เอามาให้คุณยายครับ
มะละกอลูกใหญ่ขนาดนี้ ยายเกรงใจจริงๆ ยังไงฝากบอกคุณพ่อว่ายายขอบคุณมากนะ
โห มะละกอลูกใหญ่จัง แต่เราก็ยังขาดกาแฟอยู่ดีนี่คะ
หากพระเจ้าต้องการให้ฉันดื่มกาแฟ พระองค์ก็จะจัดเตรียมให้ฉันเองนั่นแหละ
คุณยายฮั่นคะ พอดีสามีหนูเป็นกัปตันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ เขาได้ซื้อกาแฟมาด้วย แต่บ้านหนูไม่มีใครดื่มกาแฟเลย หนูนึกขึ้นได้ว่าคุณยายชอบดื่มกาแฟนะคะ เลยแวะเอามาเป็นของฝากให้คุณยายค่ะ
ในช่วงเวลาก่อน 8:30 นนี้ มีมือคู่หนึ่งที่มองไม่เห็น ได้จัดเตรียมอาหารเช้าอย่างไม่ขาดสนให้กับคุณยายฮั่น ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณยายไม่ได้โทรหรือบอกใครในเรื่องที่เธอไม่มีอะไรจะกินในเช้านี้ เธอได้เพียงแต่อธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้า อันที่จริงการอธิษฐานก็เปรียบเสมือนกับว่าเราโทรศัพท์หาพระเจ้าเช่นกัน หากคุณยินดีที่จะอธิษฐาน คุณสามารถที่จะพูดกับพระเจ้าจากก้นบึ้งหัวใจของเรา ว่าข้าพระองค์อยากรู้จักพระเจ้า โปรดช่วยข้าด้วย ในพระคัมภีร์ พระเยซูได้ตรัสไว้ว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน